อ่าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
ซื้อ อันอนุญาต <laughs> ขออนุญาตใส่เป็นภาษาอันนี้นะคะ
ได้ครับภาษาอีสานเลยครับ
คือซื้อนารีภิรมย์ไก่พักค่ะอัน อยู่บ้านหลักแดนตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ครับผมตอนนี้เขาเฮ็ดอีหยังอยู่ครับผม
ตอนนี้ก็เฮ็ดเห็ดค่ะเห็ด
เห็ด
เห็ดนางฟ้านางรมเพาะเห็ดนางฟ้านางรม
อืมเป็นเป็นเห็ดเห็ดอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
จ้ะเฮ็ดอย่างเดียว
วิธีการเห็ดนี่เห็ดอ่าคือจังไดคือได้มาเลี้ยงเห็ดเนี่ยครับเออมามาปลูกเห็ดครับ
ก็ตอนแรกก็เฮ็ดงานโรงงานค่ะบัดนี้ก็
ครับ
เห็นน้องชายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดก็เลยไป
ครับ
ฝึกนำเพิ่น ฝึกเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ประมาณเกือบปีนี่แหละจ้ะ
อืม ไปฝึกน้ำเพิ่นมา
จ้ะ
โอ
ไป้เรียนรู้นำเพิ่นมา ปีนี่แหละค่ะค่อยค่อยค่อย
ปีหนึ่งแล้วบัดนี้ ตัวเฮานี่เฮ็ดมานี่โดนไปครับไอ้ตัวเห็ดนี่ครับ
เฮ็ดมาแปดเก้าปีแล้วล่ะค่ะ
แปดเก้าปีแล้ว
จ้ะ
ผลตอบรับดีป่ะครับ
กะกะ พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ เอาอันเฮ็ดแล้วเนี่ยเฮาเอาไปขายใส่ครับนี่นี่
มีเพิ่นมารับเอาค่ะแม่ค้าประจำ
เพิ่นมารับเอา
จ้ะ
อ่าแสดงว่าเฮานี่บ่ได้ขายเป็นไอ้ตัวหัวอ่าตัวเชื้อ เฮานี่คือเฮาเฮ็ดขายเลย
หัว หัวเชื้อนี่ เขาสั่งมา
สั่งมา
จ้ะจากจากฟาร์มเพิ่นนั่นแหละแล้วบัดนี้เขาก็มา
อืม
เฮ็ดกระบวนการของเขาเอง
ครับ เฮาเฮ็ดเอง
จ้ะ
เลี้ยงเอง
จ้ะ
แล้วก็ขายดอกมันขายตัวเห็ดเอง
ขายดอกขายก้อน
ของเขาบ่ได้ก้อนนี่เขาขายบ่
ก้อนก็ขายค่ะ
ก้อนขายก้อนละจักบาทครับ
ขายปลีกนี่อยู่ก้อนละสิบบาท
ครับ
ถ้าว่าขายส่งเขาก็สิส่งอยู่ก้อนละแปดบาท
แล้ว เขาไปส่งลูกค้าเองบ่ขึ้นมาเนี่ย
จ้ะส่งราคาเอง
ส่งลูกค้าเอง
แล้วแต่ระยะทางนะคะคันคันไกลแท้ๆก็
อืม
ก็ให้เพิ่นออกค่าน้ำมันอีหยัง
เอาเอาค่าน้ำมันเอง
จ้ะ
โอเคครับพาไปชม
เอาอย่าถอดพอจะเฮ็ดอันนี้
อันนี้ไอ อันนี้คือก้อนเชื้อที่ว่าล่อไปอบอะครับ
จ้ะอันนี้คือเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สิไปอบ ไปใส่เตาอบ
ล่อไปอบ โอ้โหช่องหนึ่งประมาณจักอันครับ
ช่องหนึ่งก็นี่สิบสองก้อน
สิบสองก้อน
จ้ะ
อืมส่วนส่วนส่วนผสมของเห็ด
เขาก็
อันนี้นี่เขาเขามีอย่างเนี้ยนะครับ ตัวเห็ดนางฟ้านี่
ส่วนผสมจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ส่วนผสม อันอันอันนี้ก็สิแต่สั่งสั่งใส่สั่งเอา
ครับ
อันนี้ก็สิเป็นผู้ไม้
ปูนขาวฮะ
เป็นผู้ไม้เป็น แป้งข้าวเหนียว
ครับ
ก็จะดีเกลือ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อืม
ยิบซ้ำ
อ๋อคือเขาเอาส่วนผสมนี่มาผสมกัน
แล้วก็ จ้ะ นี่ก็ปูนขาว
ปูนขาว
ปูนขาวนี่ใส่กิโลหนึ่งต่อต่อขีดเลื่อยร้อยโล
ต่อกิโลร้อยโล
จ้ะ
อืม
กะติยิบซ้ำอย่างละสามขีดกับอันยิบซ้ำผู้ไม้
คือต่อร้อยโลเหมือนเล่มป่ะครับ
จ้ะ ยิบซ้ำผู้ไม้ดีเกลือนี่อย่างละสามขีดอันนี้อันนี้สี่
อืม ครับ
หกขีด แปดก็ได้ค่ะ
หกถึงแปดขีด
ค่ะ เป็นเป็นแป้งข้าวเหนียวหกถึงแปดแล้วก็จะมีลำ
ล้ำพร้อม
ลำอ่อนลำอ่อน <laughs> ลำอ่อนใส่
บัดนี้เฮาได้ส่วนผสมแล้วก็มาใส่ตีบ่ครับ
จ้ะ
เครื่องนี้มันเป็นเครื่องผสมโดยตรงป่ะ
เครื่องผสมโดยตรง
แพงป่ะครับเครื่องนี้
เครื่องนี้ก็ประมาณ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า โอ
รวมส่ง้
ผสมแล้วเขาก็ไปเข้าเครื่องตัวนั้น
จ้ะ
เครื่อง อ่าอัดก้อน
ผสมเรียบร้อยเขาก็ ตักใส่อัดตัวนั้น
ครับ
ตักขี้เลื่อยใส่
อืม
ฐานตัวนั้นที่เบิกใบน้ำ
อันนี้เครื่องอบไอน้ำ
อาจารย์ จ้ะ
คือเขาบ่ได้เอาก้อนเห็ดนี่ อ่าปกติผมเห็นเขาเจ้าใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับเนาะ
โอ้
บัดนี้ อันนั้นก็คือเขาบ่ได้ต้ม แบบนั้นเขาไม่ได้นึ่งแบบนั้น
อันนั้นมันได้เทียละหน่อยได้เทียละร้อยเทียละ
มันเทียละหน่อย โหนี่ถ้าเกิดอ่า เทียละหลายๆนี่คือเขา ต้มน้ำอยู่นี่เห็นว่าครับแล้วก็ปล่อย
จ้ะ
ไอมันเข้าไปในถุงว่ะ
จ้ะแม่นเอาน้ำใส่น้ำใส่นี่
เอาน้ำใส่
จ้ะ น้ำก็จะเทใส่ในนี่
อืม
เขาก็ปิดวาล์วก่อน
ครับ
แล้วก็เอาน้ำใส่ในนี่
ครับ
มันก็สีนี่แหละแก๊สคือคือเตาต้มนี่แหละจ้ะ
มันก็ต้มเป็น boiler เป็นนั่นเอาไอ้น้ำออกไปเลย
จ้ะ จ้ะบอยเลยนั่นแหละ
เครื่องนี้แพงไหมครับตัวนี้
เครื่องนี้หมื่นห้า
หมายถึงว่า
รวมส่งหมื่นห้า
ทุกทุกอย่างนี่มันเป็นหม่องที่เขาเจ้าเฮ็ดขายกับเฮ็ดโดยตรงบ่
จ้ะ
โอ้
ฟาร์มโดยตรง
หมื่นหมื่นห้า
รวมส่ง
อืม สุดยอดเลยครับผม
มันก็สิมีเศษอยู่ล่ะแต่เขาคร่าวๆว่ามันประมาณนี้
ต้มโดนมาเลยครับในห้องหนึ่งแบบแบบนี้ห้องหนึ่งโดนมาเลย
ถ้าเราสตาร์ทช่วงแปดโมงนี่ เขาก็สิไป ลืดช่วงหยุดช่วงประมาณบ่ายโมง
อืม
จนกว่าแก๊สถังหนึ่งสิเบิดแล้วก็ต่ออีกเครื่องถังนะคะ
ถังเคือง
ค่ะ
จังสิพอ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งมันได้หลายมันไหนครับเนี่ย
ครั้งหนึ่งก็พันห้าร้อยก้อน
พันห้าร้อยก้อน
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้คือ เป็นการที่ล่อให้เชื้อมันเดินมาครับเมื่อไหร่
จ้ะเชื่อเดินอันนี้เดินไปได้ครึ่งนึงละ
เนี่ย
จ้ะ
มันนั่น ต้องหอดใส่ครับเพราะจังสิปล่อยออก
ต้องสุดแบบนี้เลย
สุดสุดเลยมันเถอะ
จ้ะสุดก้นที่เป็นแบบนี้จ้ะเอามาให้
โอ้
เรียนนี่เดินเลย
ค่ะเอามาให้เอาไป
มันต้องสุดก้น
จ้ะ สุดแบบนี้แล้วล่ะจ้ะเนี่ยมันอ้อมก้นมันเลยนะ
อืมคือแบบนี้พร้อมที่จะว่าจะไป
ขาวแบบนี้จ้ะ จ้ะออก
ออกเป็นดอกแล้ว
จ้ะทำก็จะเปิดดอก
เดี๋ยว
เปิดดอกเขาก็แกะนี่ออกป่ะครับ
จ้ะแกะออกแล้วก็เอานี่ออกแค่นี้แหละจ้ะมันก็จะออกตรงนี้
แล้วก็ โอ้ โอ้ อันนี้คือหมองนี่เป็นหมองที่ว่าเขาอบแล้วก็มาล่ออยู่นี่ก่อน
หม่องพักก่อน
เขาเอิ้นมาเป็นหมองเงี้ยครับ
พักเชื่อให้ล้อให้เดินเต็ม
พักเชื้อให้ล่อให้เดินเต็ม
จ้ะ ล้อให้เดินเต็มแล้วก็พร้อมที่ไปออกก็เขาค่อยขนออกไป
อืม
ไปเข่าลงอันเปิดดอกอะค่ะ
ไปลงเปิดดอกอีก
จ้ะ
โอ้
ลงเปิดดอกอีกเทียนึง
นี่ครับพี่น้อง โอ้ เนี่ยก้อนละสิบบาทเนี่ย
จ้ะวันละสิบบาท ถ้าว่าขายส่งนี่ก็เป็นพันก็แปดบาทนะคะ
แปดบาท
ค่ะ
ถ้าเป็นพันเนี่ย
ห้าร้อยขึ้นไปก็สิส่งก้อนละแปดบาท
อืม
เราก็เขียนไว้ว่าเราวันที่เท่าใดที่เราหยอดเชื้อ
เขาเขียนไว้พร้อม
จ้ะเราก็เขียนไว้อันนี้
ปนี้ไทยบ้านก็จะรู้จักบอกว่าเขาพอเห็ดนี่
สิบเอ็ด รู้จักค่ะ
เป็นที่รู้จักของ
จ้ะ
ของเอานี่เลยมันเถอะ
จ้ะ
<laughs> โอ้โหมาครับท่านผู้ชมมาต่ออีกหนึ่งโรง
อันนี้โรงนางฟ้า
อันนี้คือโรงนางฟ้า
จ้า
ว่าหันอีหยังกะ
นางลมนางรมดำ
นางรมดำเอาเมื่อนี้ผมผู้ไทยนี่กับมาสวยครับเขาเจ้าเก็บไปเกือบหมดแล้วก็เลยบ่ค่อยเหลือแต่มาไทยพอได้เบิ่งนะครับพี่น้อง
ก็มียังมีอยู่เดี๋ยวจ้ะ
ยังพอได้เห็นอยู่เนาะคันยังมันออกหลายๆนี่ถือว่าเต็มมันนี่เลยมันบ่ครับเนี่ย
จ้าเต็ม
มือใดมันสิได้หลายเสร็จแล้วมันมาเก็บภาพต่ออีก
ช่วงนี้มันหน้าร้อนมันบ่บ่โคบปานใดดอก
อืมเบิ่งเอาพี่น้องนี่โหงามนะครับ
นี่ล่ะกำลังสิออก
เนี่ย
จ้ะ
อ่ะ
กำลังออกอยู่อันนี้นางฟ้าจะ
อืม
สังเกตเบิ่งมันสิดอกบ่คือกันนางฟ้ากับนางรมดำ
มันต่างกันยังไง
อันนางรมดำมันสีดำเรียง
โอ้มันสีสีมันสีดำ
สีดำปึ๊ดเลย
อืม
อันนี้มันสิออก
อันนี้เขาเก็บได้จากรุ่นแล้วครับเนี่ย
อันนี้เพิ่งเอามาใส่ได้บ่ทันได้พอเดือนเลย
เนี่ย
จ้ะเพิ่งออกหน้าแรกนี่
อืมแต่ว่ามันสีอันที่เจ้าว่ามันจะได้จากเดือนกับถ้าเก็บทั้งหมดอ่ะ
อันนางฟ้านี่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
เอาสุดๆก็สี่เดือนก็
เก็บรอบหนึ่งอ่าได้ประมาณจากโลครับเนี่ย
รอบหนึ่งโอ้รอบหนึ่งติอันนี้มันสิสามพันก้อนเด้นี่
สามพันก่อนต่อมือเอาแต่เจ้ามาเก็บมือหนึ่งเจ้าได้หลายมันเนี่ย
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็มื้อละยี่สิบโลล่ะ
มือละยี่สิบโลปาดโถ
ถ้ามันออกจริงๆก็ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบหกสิบโลต่อมือนะได้ซุมือเลยปะ
บ่ห้าสิบหกสิบนี่มันสิเฉพาะอันที่ว่าเวลามันออกเนี่ยมันออกโคบเด้เห็ดนางฟ้าน่ะมันสิออกพึบจ้ะ
ครับ อืม ออกเป็นพืบเดียวกันเลยมันเถอะ
สาม สามมื้อสี่มื้อเดี๋ยวเต็มแผงนี่ก็พึบเลย
อ่าฮะแต่มันไม่ได้ออกให้ออกให้เข้าสู่มือเป็นมือเป็นมือที่ไปมันเถอะ
เฮาก็สิ ตามันสิออกแบบว่าเออชุดหนึ่งสิประมาณสามมื้อสี่มื้อเฮาก็สิเก็บหน้าแรก
ครับ
ก็สิได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าโลจะรวมๆแล้วน่ะ
อืมสองร้อยโลครับก็เขาก็ไม่ได้ลงทุนอย่างไรที่แค่หดน้ำไปซื้อ
สามพันก้อนเนี่ย หดน้ำถ้าเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจั่งซี้เฮาก็มาใส่ลงไว้เฮาก็รอหดหดน้ำแล้วก็รอให้เปิดดอกแล้วก็หดน้ำรอมันออกดอกซื่อๆแค่ว่าหดน้ำทุกมื้อเท่านั้นล่ะ
บาท ครับ เขามีเวลาคือไม่เห็นสปริงเกอร์ไอ้มันตัวกันนะ
สปริงเกอร์มัน
บ่สู่มือเขา
มันมันเฮ็ดบ่ได้ มันเวลาเวลาเห็ดบานเห็ดหยังน่ะเนาะสปริงเกอร์น่ะ
อืม
น้ำมันสิถูกดอก
เอา
แล้วมันสิแฉะไปเลย
ครับ
มันก็เลยบ่เฮ็ด
อันนี้เขามันมันเขาควบคุมได้มันเถอะ
จ้ะเราต้องหมั่นรดน้ำเอาช่วงหน้าร้อนเนี่ย
บ้านนี่นาฮ้อนนี่มันมีผลต่อเห็ดเฮาบ่ครับ
มีหลาย
หลาย
มีมากเลย
อย่างเช่นมันบ่ค่อยออกจังซี่บ่
บ่ออก
เห็ดนางฟ้านี่เห็ดที่เจ้าปลูกนี่มันสิออกดีช่วงใดครับ
ช่วงหน้าฝนค่ะ
หน้าฝน
หน้าฝนหน้าหนาว
ดีเล่นบ่
ดี
ขาวไปหมดเลยเตี่ยโอ้ได้ผลผลิตดี
ได้ผลผลิตดี
แสดงว่าเฮาเฮ็ดเห็ดนี่อ่าปีหนึ่งเฮาเฮ็ดตลอด
เฮ็ดตลอดจ้ะแต่ว่า
เป็นอาชีพเฮาอันเถอะ
จ้ะช่วงหน้าร้อนนี่สิปรับมาเฮ็ดนางรมดำเพราะว่านางรมดำนี่มันทนร้อน
อืมเฮากับปรับเปลี่ยนสภาพของเห็ดเอา
ออกได้ จ้ะ จ้ะ
ตามหน้าตามอ่าความเหมาะสมของแต่ละฤดูกาล
จ้ะ จ้ะแม่น
โอ
อัน
้
อันนี้ก็สิได้เฮ็ดนางฟ้าเลยมาน่ะมัน คาดบ่ถึง
ว่า
<laughs> เฮาอัน อันคำนวณบ่ถูกว่าหนาวมันสิเบิดตอนใดน่ะค่ะก็เลยได้เฮ็ดยาวมา
อืม ได้ยาวมา
มาสบหน้าร้อนพอดีนางนางฟ้าชุดนี้
สุดยอดเลยนะครับพี่น้องมาบ่ทันครับเนื่องจากว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้ว ผมม่านเที่ยหลังลาเพิ่นก็เลยได้ทายอันน้อยๆจังซี่หลังมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ
มาเบิ่งทางนี้ก็ได้จ้ะ
ไปไปเบิ่งทางพุ่น แป๊บหนึ่งเด้อมาต่ออีกฝั่งหนึ่งครับนี่
ฝั่งนี้อันเนี่ยมันออก ยังบ่ทันได้เอาสำลีออกเบิดเลย
เนี่ย
จ้ะ
แสดงว่าห้องกระลุงเนี่ย
จ้ะ
โอ้กำลังจะได้
นี่ล่ะเคี้ยเชื้อมันสิขาวแบบนี้ล่ะที่มันพร้อมสิออกเนี่ยมันสิมีดอกเห็ดอยู่ข้างในก่อน
ใส่ดอกเห็ด
เนี่ย
นั่นน่ะ
จ้ะมันสิ
แต่มันคอยอัน
จ้ะมันสิออกมาทางนี้ล่ะบัดนี้นี่ล่ะคือ้ว่ามันสิเริ่มออกแล้ว
โอ
มันสิมี
ที่เริ่มออกแล้ว
คือ เริ่มว่ามันสิออกดอกแล้วล่ะบัดทีนี้เราก็เริ่มรดน้ำ
อืม
รดน้ำดุๆเอา หน้าร้อน
ที่เจ้าเห็ดอยู่นี่ เห็ดเห็ดอีหยังเนี่ยครับที่ ที่เห็ดจำหน่าย อันก้อนเห็ดให้เพิ่นนี่
มีนางรมดำกับนางฟ้าสองอย่างค่ะ
ครับ เห็ดแค่สองอย่างเท่านั้น
จ้ะ
อืม บาทนี่ถ้า เอฟ ซี อ่ารายการอันบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้ก้อนเห็ดนี่ติดต่อได้ทั้งใดครับผม
ทั้งเบอร์โทรเลยค่ะ
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ
เรา Facebook มีบ่นอ
Facebook มีค่ะชื่อ นารีภิรมย์ไก่พักเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อืมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเมืองท่าบุญฟัน ก็ยินดีให้คำปรึกษาแม่นบ่
ค่ะได้
ถ้า ท่านผู้ชมเพิ่น
ยินดีเลยค่ะ
อ่าเป็นมือใหม่จังซี่
ยินดีเลย
ยินดีเลยนะครับ
เอาไปทำเป็นอาชีพได้ คือบ่บ่ได้ห่วงอิหยังนะคะบ่ได้ห่วงสูตรห่วงหยังดอกค่ะ
อืม ครับ ก็สุดท้ายมีหยังฝากมือใหม่บ่ครับที่ที่พ่อเฮ็ดนี่
มือใหม่ก็ต้องศึกษาก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนน่ะ
ครับ
เราต้องศึกษาแบบโดยละเอียดเลยการเฮ็ดเห็ดนี่
ครับอืมติดขัดจังใดก็คือโทรมาสอบถาม
ค่ะ
ตามเบอร์โทรได้
จ้ะ
หมองนี้เฮาอยู่ อ่า
บ้านหลักแดน
ครับ
ตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
อืมนะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยากเบิ่งอยากสอบถามอยากเข้ามาเยี่ยมชม อ่าฟาร์มเห็ดเพิ่นก็ยินดีนะครับมาได้นะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับทางช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่เปิดฟาร์มให้รับชมครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ